ซินแสอยากมีลูกต้องไปจี้ไฝไปไหนออกคะ
โอเคนะคะ ถ้าคุณอยากมีลูกแล้วไปจี้ไฝตรงไหนออกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะท่านผู้ชมนะหนึ่งเลยเพื่อนๆ ต้องมีผัวมีเมียให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะได้มีลูกได้นะ แต่ถ้าคุณดูโหงวเฮ้งแล้วนะคะ ถ้าคุณมีไฝ2จุดเนี้ยมักจะเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์และเกี่ยวข้องกับความรัก นั่นก็คือบริเวณใต้ตากับร่องปากนะคะร่องปากคือร่องตรงนี้นะคะเราเรียกว่าร่องเหรินจง หรือสายธารแห่งวัยกลางคนนะคะ ในตำราหวงตี้เน่ยจิง ในตำราการแพทย์จีนนะคะ แล้วก็ตามหลักโหงวเฮ้งด้วย ใครที่มีไฝบริเวณใต้ตากับตำแหน่งของร่องปากตรงนี้นะคะบ่งบอกว่าความสมบูรณ์พันธุ์ของคุณนะคะระบบฮอร์โมน ระบบเลือดของคุณไม่สู้ดี ถ้าคุณจะปรับโหงวเฮ้งตรงนี้นะคะซินแสก็แนะนำให้ไปจี้ไฝออก เพราะจะทำให้ชี่ปาและเลือดลมของคุณเนี่ยดีขึ้นด้วย ถ้าจี้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสนะที่เลือดลมคุณดีก็มีโอกาสที่จะมีลูกได้ แต่อย่างไรก็ตามนะท่านผู้ชมนะ คุณจะต้องไปติดต่อนะคะ เกี่ยวข้องกับแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีน วางแผนการมีลูกให้ดีก็จะทำให้คุณมีลูกได้ง่ายๆค่ะ แต่ถ้าปรับโหงวเฮ้งก็ไปจี้2จุดนี้ก่อนเลยค่ะ